ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อนงนุชเพชรไทยนะคะ จะมาสอนงานตะกร้าสานของเดโคพาจนะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าสานที่ทำสำเร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะมีลายต่างๆนะคะ ที่เราจะมาใช้ทำแปะลายขึ้นมาค่ะ วัสดุอุปกรณ์เราก็มีตะกร้าสาน กาวเดโคพาจน้ำยาเดโคพาจแล้วก็มีแปรงสำหรับทากาว มีแปรงสำหรับทาน้ำยาวานิชนะคะ แล้วก็จะมีฟองน้ำ มีกรรไกร มีลาย แล้วก็จะมีไดร์เป่าผมสำหรับที่ทำให้เวลาชิ้นงานแห้งไวๆนะคะ อุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ ที่จะใช้ทำเดโคพาจนี้ก็ซื้อได้ที่ร้านขายอุปกรณ์ทำเดโคพาจหรือว่าที่สำเพ็งได้นะคะ เริ่มแรกเราก็เอา กระเป๋าขึ้นมาแล้วเราก็ทากาวลงไปให้ทั่วชิ้นงานนะคะ แล้วก็เสร็จตามมาแล้วก็ปล่อยให้แห้งนะคะ พอแห้งแล้วเราก็มาเตรียมลายที่เราจะ ใส่อันนี้ค่ะ ลายพวกนี้ค่ะ เราก็ตัดเป็นช่อเป็นชิ้นนะคะ อันนี้เราก็จะตัดออกมานะคะ เราก็จะตัดเป็นช่อออกมา จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะวางลายแล้วก็ เอาฟองน้ำที่เราจะใช้อันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะวางลายนะคะ วางลายตรงนี้ลงไป เนี่ยค่ะ อันนี้เราวางลายแล้วนะคะ เมื่อกาวแห้งแล้วที่เราก็จะใช้ฟองน้ำ ชุบน้ำอะค่ะ บีบหมาดๆนะคะ เราก็แปะลงไปที่ลาย เนี่ยค่ะ แปะลงไปที่ลายนะคะ เราก็แปะอย่างนี้นะคะ จนทั่วใบนะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะ ทำจนทั่วใบเลยค่ะ อันนี้ต่อไปก็คือเราทากาวแปะลายเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้วิธีการเคลือบก็คือจะเคลือบตัววานิชที่ให้เคลือบเงาขึ้นมาเพื่อเป็นการเสร็จสิ้นงานนะคะ อันนี้ก็คือเราทาไปเรื่อยๆจนรอบอะค่ะ แล้วก็ครั้งหนึ่งก็จะตากให้แห้ง โดยใช้ไดร์เป่าหรือตากแดดก็ได้นะคะ แล้วก็มาเคลือบอีกชั้นหนึ่งเป็นรอบที่2ให้ขึ้นเงานะคะ ตัวนี้ก็ถ้าเราทำต้นทุนผลิตทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ170 บาทนะคะ ถ้าเราขายอยู่ในราคาใบละ250 บาทอะค่ะ ตัวนี้ค่ะ จะได้เป็นชิ้นงานอยู่วันหนึ่งก็ทำได้หลายใบนะคะ
ไม่มีงานเต็มใจจะช่วยจัดหา ให้งานมีเงินมาคุ้มค่ากัน ออกกฎหมายปกป้องคุ้มครองแรงงาน ให้พวกเราทำงานได้อุ่นใจ เกิดเป็นคนไทยเรามีภาระร่วมกัน จะต้องขยันรวมพลังเพื่อชาติไทย กระทรวงแรงงานมุ่งมั่นตั้งใจ ให้แรงงานไทยก้าวไกลเป็นสากล